โอเคขออภัยเมื่อกี้รู้สึกว่าไม่มีปัญหาแต่ไม่เป็นไรมาโอเคพร้อมแล้วเราก็ไปกันต่อจุดไฟระยะไกล ด้วยฟอสของข้านี่แหละมา จะเจออะไรก็จัดมา ชั้น 5 ชั้นที่ยากที่สุดในเกมนี้ ชั้นสุดท้ายที่พี่จะได้เล่น <laughs> ซึ่งก็ดีแล้วจะได้แพลตินัมสักทีก็แปลกนะเดี๋ยวนี้พี่เริ่มเก็บแพลตินัมเป็นว่าเล่นเร็วเกมเพราะมันยังว่าบางทีการที่จะเล่นแท้แล้วเก็บแพลตินัมแน่ๆๆๆๆๆๆไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยแหม มีแบบว่ามากระดึกกระดึก ให้ตายเถอะ แต่ว่ามันดักตุยพี่อยู่นะเมื่อกี้ดีว่าพี่รู้ทันกูรู้เว้ยฮะ ดูจากชุดพี่ซะก่อน ไอ้ตาติ้นกรีดมาเองคือพี่เลือกใส่ชุดไนท์เลยไงชุดไนท์บางทีมันก็เฮ้ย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  ใจเย็นๆ ตบตั้ง 3-4 ทีถึงตาย <laughs> เชี่ยถึกชิบหาย นั่นก็แมงมุมแมงมุม ซับโบ เรียบร้อย คือแมงมุมจะไม่น่ากลัวก็ต่อเมื่อเราตีมันได้ก่อน ถ้ามันตีเราก่อนล่ะคืองานยุ่ง โอเค กูรู้ว่าแถวนี้จะมีคนดักตุ๋ย ใช่ไหม กูรู้นะเว้ย ตาดีนั่นไงนั่นไงนั่นไง พูดไม่ทันคันขาบ พูดไม่ทันขาดคำ get ไหม ไม่ get อ่ะโอเค ให้ตายเถอะ sniper เหรอ no scope เหรอฮะ 360 no scope เหรอ เพื่อนเล่นเหรอ ตกใจนะเว้ย ฮันแน่ ตรงนี้มีปุ่ม ใช่เลยตีออกกับดักกับดักรู้รู้รู้ โดนมาเยอะแล้วกับดักเนี่ยบอกไว้ก่อน ภาพเก่าๆมันย้อนมาใช่ไหมโดนกิโยตินมั่ง กระโดดหลบไม่ทันมั่งเยอะแยะไปหมดเลย ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า เหยียบให้ดูแล้วกัน ปกติมันจะยิงมาใส่เราไงแต่นี่มันเราตีกับดักทิ้งไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้พี่เวล205 quality กับอันนี้48แล้ว ก็คือเข้าใจไหมคือต่อให้เราอัพเยอะเท่าไหร่ก็ตามสุดท้ายมันก็ไม่ได้อัพเพิ่มพลังป้องกันขึ้นให้อะ ยังไงยังไงก็ต้องฝีมืออยู่ดีน้องเพราะงั้นใครที่แม่งบ้าเก็บเวล555ไอ้ที่ทุกอย่างเต็ม50หมดมึงก็ตามสบายมึงแล้วกันนะ แบบว่า โคตรจะไม่มีประโยชน์เลย เอาให้เก็บ trophy ให้ได้ยังจะดีสักกว่าอีกเนาะ แต่ยังว่าก็ไม่ว่านะใครที่จะเก็บ500ไปก็บอกก็ตามสบายแล้วกัน พี่ไม่เก็บอะเสียเวลาชิบหายเลยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านั่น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 แน่ชัดเจน ชะเดี๋ยวสิ กูจะไปทำลายกับดักใจเย็นๆสิพี่ ขอขวดพื้นที่คอขวด พื้นที่คอขวด ไอ้นี่มาทำไมเดี๋ยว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 ใจเย็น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 พื้นที่คอขวดพื้นที่คอขวดใจเย็น นั่นเนี่ยมีพี่อ้วนไอพี่อ้วนนี่แม่งโคตรเก่งเลยบอกไว้ก่อนโคตรเกลียดเลย เดี๋ยว ก่อนไปทำลายกับดักทิ้งซะก่อน เพื่อป้องกันว่าเผื่อเราเดินกลับมาที่เดิมแล้วจะเหยียบเข้าเข้าใจไหม พี่เป็นคนที่ชอบเดินมาเหยียบที่เดิมบ่อยๆเฮ้ยมาดิ เฮ้ยมาดิ เดี๋ยวไอ้อ้วนมาแล้วกูสู้ยากมานั่นแหละ อ้วนมากูสู้ยากขอตัวไอ้อ้วน พวกมึงอะสู้ง่ายอยู่แล้ว มาพี่อ้วน May the force be with you มึงถือปืนใช่ไหมกูว่าแล้วไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนมึงยิงอยู่บนหัวกูเนี่ยมันจะโดนกูไหมฮะนั่นแหละ ให้ตายเถอะ เฮ้ยบัตรเจมขั้น5อีกแล้ว เดี๋ยวค่อยไปนั่งแต่งอาวุธทีหนึ่ง มาลง dungeon นี้ได้ gem โคตรดีเลยบอกไว้ก่อนโคตรชอบเลย เป็นอะไรที่โปรดปรานมากบอกไว้ก่อน ขอแนะนำให้ทุกคนที่เล่นเกมนี้ต้องมาลง dungeon ครับจะได้ของที่โปรดปรานมาก โอเคได้ item แล้วกลับดีกว่า เห็นไหมพี่เหยียบจริงๆด้วย นี่ถ้าเกิดว่าไม่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำลายกับดักที่นี่ตายอย่างเดียวเนี่ยแม่ เปิด โอ้โหดำ แน่นกระชับดำทะมึนเฮ้ยเดี๋ยวมันมี3ขาเหรอ เฮ้ยไม่จริงนะ เดี๋ยว อะไรเดี๋ยวเต็ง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  ไม่มันมืดจังวะเฮ้ยเดี๋ยวดิ ไม่เอามืดๆสิตัวเธอ โอ้โหไอ้นั่นก็มืดไป มืดท่ามกลางแสงไฟ ถ้ากูตีมันมันตีกูแน่ไอเนี่ยแม่งจะตีพี่ นั่นแหละมา ทีละคน เก็บทีละคนเฮ้ยโอ้โห โอ้ shit โอ้ shit โอ้ตีไม่เข้าด้วยเมื่อกี้มันโตตบสวนเลยทีเดียว ขอทีละคนได้มานั่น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  ดีมาก พี่อ้วนจะไม่สนใจเรา ดีมาก ค่อยๆเก็บลูกน้องไป พี่อ้วนปล่อยมันไป มาดิเร็ว มาดิ มาดิ ดิ มึงสนใจกูบ้างสิเฮ้ย เพราะจะมาคุณลุนช่อง พี่อ้วนแก อ๋อนึกว่ามีสามขากางเกงในพี่แกสวัสดีครับ สวัสดีครับว้าว แจกกระสุนว้าว ตันยากว่ะโอ้ยจ้า หน้าหันเลยกู ติดเว้ยติดเว้ยติดเว้ย ถึงจะแลกก็คุ้มคุ้มเว้ยคุ้มถือว่าคุ้มขอบคุณครับ ให้ตายถึงบรรยากาศแม่งจะมืดไปไหนวะ มันมืดมากเลยเนี่ยบอกไว้ก่อน ว้าวว้าวโอเคไม่โดนกู มาดิ มาดิ กูตกใจกับดักเนี่ย ว้าว นั่นแน่กับดักซ้อนกับดัก เกือบแล้วไงกู ถ้ามึงจะซ้อนอีกกับดักหนึ่งนี่กูจะตกใจให้คอยดู ไม่ซ้อนนะ ทำไมไอ้เหี้ยอ้วนแม่งเยอะจังวะกูโคตรเกลียดเลย อ๋อคือถ้าเราเดินมาไฟจะติดเองอ๋อจะจำได้ว่าทางไหนที่เราไปแล้วเกมนี้มันก็ดีเหมือนกันแฮะ ไม่ต้องมานั่งจำว่าตรงไหนบ้างที่เราไปไม่ไป โว้ เดี๋ยวไอ้นี่กูรู้เดี๋ยว มันของดี จังหวัดราชบุรีเอาโอมมังกรไฟกูปาไม่โดนครับ นั่นแหละครับ คือพี่กลัวแม่งมันปาใส่พี่ แล้วพี่จะตกใจไปงั้นแหละ นั่นเนี่ยมันยืนงงว่าต้องมีคนปาสินะ มึงอย่าพาหมามาดิวะเฮ้ย มีดพิษ โว้วโว้วเดี๋ยวมึงจะมาทำไมกันเยอะแยะ ทีละคนได้ทุกคนได้ทุกคนขอหมาก่อนหมามึงมาหากูซะก่อน มากูเปิดดาบไฟแล้วมา เอาครับเอาเหรอครับฮะเอาเหรอหมาเหรอหมาเหรอหมาเหรอเอาเหรอดาบไฟนุ้ย ฮ่าฮ่าวิ่งมาโมโห ไอ้นี่ก็ลงมาจากไหนเนี่ยฮะ กูสงสัยมากเลยมึงลงมาจากไหน ไม่ได้แอมไม่ได้แอมไม่ได้แอม มึงอย่าเข้ามาลึกมึงอย่าเข้ามาลึกอ้าวอ้าว นั่นแหละ <laughs> เป็นท่าตีที่โหดร้ายมากค่อยๆเลื่อยเลื่อยนะเลื่อย ตายซะ กูค่อยๆเลื่อยกูไม่รีบเลยนะมึงเนี่ย มันต้องมีคนปาไฟมาใส่พี่ชัวร์เลยพี่ว่ามันมีถังน้ำมันอยู่ไงมันต้องมีกับดักอะพี่ว่าชัวร์ เรียบร้อย อันนี้พี่ไม่ได้กะเปิดดาบไฟนะแต่พอดีว่ากดผิด ไม่เป็นไร <laughs> ผมให้ผ่านเหมือนกันไม่เป็นไร ถ้าพี่เอาดาบไฟตีถังน้ำมันมันจะระเบิดสักทีไหมเนี่ย ไอเราก็ไม่เคยลองอะนะเราก็ไม่อยากจะลองด้วย ตูมตามมานี่ชิบหายไววอดพอดี โอเคไปกันต่อ ชะ ควันกูไม่เอาแน่แน่แน่มีปุ่มโอ้โหรอยิงกันเพียบ ว้าว โอ้โอ้โอ้ shit โอ้ shit เฟนซี่เฟนซี่รีบฆ่ามัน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 โอเคโอเค ลดไหมเฟนซี่ไม่รู้กูแดกยา มีมอนอย่างนี้ด้วยเว้ยโอ้โหโคตรเจ๋ง สิ่งที่ไม่เคยเจอในเรื่องหลักแม่งที่นี่แม่งน่ากลัวหมดเลยเว้ยสุดยอดมาก อ๋อมีคนกดไลค์อีกแล้วเยี่ยม มีคนกดไลค์โน้ตพี่อีกแล้วครับขอบคุณมากครับผมไม่รู้ใครเหมือนกันแต่ขอบคุณจริง สักการอะไรที่พี่ลงไว้พี่เป็นคนลงโน้ตไว้เยอะมาก ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกวนตีนซะส่วนใหญ่ อ้าวพี่อ้วนถือปืนอีกแล้วสินะ ไม่ใช่ว่ะมันถือไม้ตะพดเว้ย อ้าวโอ้เจ็บ What the fuck ทำไมพี่ลุกไม่ได้อ่ะทำไมลุกไม่ได้มึงแกกดเอ็กโคตรรัวเลยมึงแกไม่ลุกไม่ติดวะ แล้วมึงตีกูได้ไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงคืออะไรวะ มากูจะล้างแค้นมึงให้ได้ไอ้สัส ไม้ตะพดมึงเหรอเอ้ยเอาแลกอยู่เว้ย ไม่กระซวกมันฟ้า โดนเรียบร้อยเสร็จนั่นแหละเออนั่นแหละมึงเก่งเหรอ เฮ้ยมึงตายสิกูสั่งให้ตายก็ตายสิเฮ้ยเออนั่นแหละ300,000กูคืนมาด้วยเสียดายของสั้น ให้ตายเถอะ ปัญหาคือตอนกลับทีนี้ <laughs> อีตอนกลับนี่แหละเพราะพี่ไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ยพี่ตอนมาเนี่ย โอเค เราจะต้องกระโดดลงฝั่งไหนดี โดดผิดนี่คิดจนตัวตายไว้ก่อน ลงฝั่งนี้แล้วกันใช่ไหม วาบ แล้วก็ลันเพนครับ ทำไมจะเป็นกูไม่อยากสู้แม่งแล้วครับกูขี้เกียจครับหลักๆนะ นั่นแหละโอเคมันไม่ตามมานะขอบคุณครับ กลัวแม่งตามมาฮันเน่โอเคกับดัก ต้องจำให้ดีจริงๆวิ่งไม่สู้ใครแล้วเพน ทำไมต้องวิ่งเพราะว่า300,000แล้วอัพเวลได้แล้วเรากลับไปอัพเวลก่อนตามเคยก่อนไปตีบอสอย่าลืม มา แพทเมื่อไหร่กูเลิกเมื่อนั้นโอเคเลี้ยวซ้ายอย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวแม่งกูตายมาทำไงเนี่ย ว้ามันจะได้ตีบอสละต้องเข้าประตูข้างอีก คือมันเป็น item ไงเราก็ไปเอา item นิดนึง ก็จะว่าเราจะเลิกเล่นละแต่บางทีเราก็เก็บของบ้างสวัสดีครับ ตัวเหี้ยอะไรครับ หนูหรืออะไรอ่ะอ๋อหนู เกลื่อนขึ้นไง หนูบ้าเลย <laughs> มีตุ่มขึ้นข้างหลังแม่งจะหยองว่ะ ใครแม่งดีไซน์มอนเกมนี้อยากรู้มากเลยดูดิแล้วมันแบบมันกระดิกได้เหมือนนั้นน่ะ ดูดิ คือมันเหมือนมันมี moment เหมือนกับนมอ่ะเข้าใจไหมแบบว่าสั่นได้มันนมหรือนมมันอยู่ที่หลังของหนู นมอะไรแม่งน่าเกลียดนมเน่า ให้ตายเถอะ แต่นี่ฉันมาทำอะไร ว้าว ไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้พวกเนี้ยแม่งเก่งไอ้พวกตัวใหญ่ <laughs> พวกตัวใหญ่นี่แม่งโคตรเก่งเลย ไม่ทางมันไปได้เฮ้ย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 มึงไปไหนเฮ้ย เฮ้ย ลงมาเฮ้ย ไปไหน มึงไปไหน เฮ้ยกูอยู่นี่มึงไปไหนเออ มึงไปไหนกูถามแค่นี้แหละมันคือมึงไปไหนมึงบอกกูก่อน ให้ตายเถอะ <laughs> เพิ่งเคยเจอมอนเดินมาขึ้นบันไดแล้วมีมอนตัวไหนตายไม่ได้ค่าได้บัตรมาตั้ง 5,000 What the fuck เกมไม่มีเหตุผลอะไรเลยอยู่ดีแม่งศัตรูก็ตายไปเอง ก็ดีแล้วเราไม่ต้องสู้มัน มีกับดักไหมเนี่ยไม่มีนะ บรรยากาศแม่งไม่น่าอยู่จริง เฮ้ยมี hunter ด้วยนี่หว่า เฮ้ย hunter เว้ย อ้าว อ้าว เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู มี hunter ด้วยคือมันไม่ใช่คนเล่นนะไม่ใช่คนเล่นเป็น NPC นั่นแน่ จะหันมาทำไมเล่า มันจะแบบกระซวกด้วยความจำเป็น มึงจะหันมาทำไมเล่า โอเค ไปเลย hand cannon อับจิ้ว โดนบ้างไหม ลองยิงไปงั้นแหละเผื่อแบบมันจะไปโดนอะไรเข้าแล้วกลายเป็นทางลับ นั่น วิ่งกันป่าราบไปทีเดียว โดนลงมานั่นแหละยิงเลยนั่นแหละ นั่นแหละ สำเร็จ เป็นครั้งแรกที่ใช้ปืนนี้ยิงแล้ว <laughs> แล้วยิงโดนศัตรูตายสำเร็จ <laughs> เยี่ยม เกมของลูกผู้ชายเว้ยเกมนี้ BloodBorne เนี่ย ใครลูกผู้ชายจริงต้องเล่น บิดทางนี้ไม่ได้บิดทางนี้นะฮะ จริงนะพี่ว่าพวกเกมประเภท Dark Souls Demon Souls BloodBorne เนี่ยเกมลูกผู้ชายจริง มึงต้องจบให้ได้สักครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นเรียกว่าไงนะเป็นสักขีพยานเป็นฤกษ์เป็นชัยในการเล่นเกมของมึง จริงๆอันนี้พี่คิดของพี่นะ มันเป็นเกมที่ท้ากลืนคนเล่นนะพี่ชอบตรงนี้แหละ Bloodborne เดี๋ยว Dark Souls เดี๋ยวน้องก็ได้ดูว่าพี่เล่นแล้วเป็นยังไงคอยดูแล้วกันติดตามกันต่อไป มึงถืออะไรครับตะพดหรือปืนครับปืนสินะครับขอบคุณครับ นั่นแหละครับ มันจะยิงพี่โดนไม่ถามจริงเหรอดูดิ ยิงกูโดนไหมถามนิดนึงเห็นไหมมันยิงกูโดนอ๋อจะมา ว้าวว้าวเดี๋ยวมึงมีควักของใหม่ด้วยเดี๋ยว เฮ้ยอะไรของมึง ไอ้นี่ก็สนุกจังฮะ เพิ่งเคยเจอมอนแม่งเปลี่ยนอาวุธต่อหน้ากูเลยแล้วแม่งตีกูเฉยเลยอะไรวะ มึงจะเปลี่ยนมึงบอกกูด้วย ไม่ใช่บทจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเฉยๆเลย ตกใจ ดูแล้วตูดงอนงามนะแหม แม่ นอนตายอย่างนั้นแล้วตีตูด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  <laughs> โอเค ไปกลับไปล้างกลับไปลุยกับไอ้ hunter ข้างล่าง หรือจะไปต่อ พี่ว่าไปต่อดีกว่า พี่เชื่อว่าเดี๋ยวเราก็ได้ลงไป hunter ข้างล่างนั่นแหละเดี๋ยวได้ตีแน่นอน Sup bro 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 so ว้าวว่ามันมีระเบิดไฟด้วยนั่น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 ฮัตตเอาจับ ยิงกูไม่ถามเลยนะ ฮะ ยิงกูถามกูก่อนดิว่ากูพร้อมไหมเออนั่นแหละ เรียบร้อย แค่นี้ ได้มา30,000คุ้มไหมถามจริงเหอะ กระจอกสัตว์ <laughs> พูดได้คำเดียวเลยคือกระจอกสัตว์ นึกว่าจะเก่งจริงไหม hunter กูสาเจอ hunter ใน dev เจอ NPC hunter ใน dev 5เลยนะเว้ย มันควรจะแบบเก่งๆหน่อยดีวะเออทำไมมันกระจอกงอกง่อยอย่างเงี้ย ลืมไปเพราะดาบพี่มันสุดยอดนะดาบพี่มันโหด ทางลับปะเนี่ย ไม่ใช่เฮ้ยแวบๆเมื่อกี้คืออะไร มาเวลาแห่งความเป็นจริงตีบอสดีกว่า จะเจออะไรก็ว่ากันมา แล้วนายก็คือพอมเพียนดีเซน มันคือลุงนี่เลยเหรอ เฮ้ยมัน อ้าว ตายเถอะ มาถึงก็โดนของเฮ้ยใจเย็นๆสิลุง ย่าย่าย่า โดนโดนโดน get wrecked bitch get wrecked wreck get wrecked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  <laughs> get wrecked bitch get wrecked มึง wreck แน่นอนงานนี้ ไม่โดนตัวสูงขนาดอ้าวโอเค มันอยู่นะอยู่งั้นนะนั่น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 เกือบแล้ว นั่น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 อันนั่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 น นั่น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 เอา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 ว้าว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 เดี๋ยวมึงอย่าออกค่าเยอะ กูรู้ว่าเกรดมึงเต็มแต่อย่าพึ่ง มึงเล่น super ultra combo เลยนะแหม ฮะดูดิแม่งโคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ เอาดิเอาดิเอาดิ เชี่ยแม่ง เหมือนแม่งไปกินยาโดบมา ใจเย็นดิลุงนั่นแหละครับลุงนั่นแหละครับลุง แม่ เหมือนแม่งแดกดีช้างมา มึงจะรัวไปไหน เฮ้ยมึงตันดิเฮ้ย มึงเกรงใจดาบปืนกูมั่ง ว้าวว้าวมึงกีท่าใหญ่นั่นน่ะ มึงไปกินอะไรมา เดี๋ยวกูมี bone marrow กูไม่สู้แล้วกู bone marrow อย่างเดียวทั้งนั้น แม่งไม่สู้แล้ว เอ้าเรียบร้อย get wrecked get wrecked get wrecked bitch yeah ตบมือหน่อย get wrecked bitch เรียบร้อย บัตรเจม6หูยของดีเว้ย แม่ ลงนี่พกของมาเต็มกระเป๋าเนี่ย แม่งแดกยาเยอะแดกยาไปเยอะเหมือนกันว่ะ คือเหมือนมันจะเก่งคือมาอารมณ์เหมือนกับตีลุงอะไรนะลุงโลกาเลียสอะพี่พูดจำได้พี่คลิปเก่าพี่ชื่อพูดชื่อผิดขอโทษด้วย เอาน่ะแต่หลักคือแม่ง พี่ว่ามันอันนั้นว่ะ เหมือนมันจะเก่งแต่มันไม่เก่งเท่าที่ควร โอเคเดี๋ยวพี่เชื่อว่าข้างหน้านี่มีจุด save แน่นอนใช่ไหมมีตะเกียงแน่นอน เราจะเข้าตะเกียงก่อนจะกลับ 29,000 นี้อัพเวลได้อัพเวลได้ แน่นอน แล้วค่อยกลับมาข้างล่างข้างหลังนะฮะ เยี่ยม <laughs> โอเค